ช็อกดาราสาวชื่อดัง ป่วยขยับหน้าครึ่งล่างไม่ได้ เซ่นเบญจเพสโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานอย่างนักแสดงสาวชื่อดังปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเธออยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียล และตามอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันสาวปันปันอายุครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดเธอได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ไม่คาดคิดในชีวิต เซ่นเบญจเพส โดยบอกว่า ยี่สิบห้า ปีนี้เกิดเหตุการณ์เหมือนกันนะ หมายถึง สอง เดือนที่แล้วไม่เคยบอกใครเลยนะ ป่วยเส้นประสาทอักเสบขยับหน้าครึ่งล่างไม่ได้ เป็นแค่ครึ่งล่าง ช่วงขวาที่ขยับไม่ได้ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว มันเกิดเหตุการณ์ที่อยู่ดีๆ พูดไม่ค่อยชัด ส่องกระจกทำไมปากไม่ขยับ ไปหาหมอถามว่าฉีดหน้ามาหรือเปล่า ก็คือไม่ได้ฉีดมานานแล้ว พอวินิจฉัยไปมา ก็ปลายประสาทอักเสบ หนูไม่เคยลงที่ไหน ไม่เคยบอกใคร มีแค่เพื่อนรอบตัวที่รู้ ตอนนั้นกระทบงานไปหมด ต้องเลื่อนงานหมดเลย ทั้งซีรีส์และงานที่ต้องพูด ตอนถ่ายก็ถ่ายเก็บ ผกกก็ช่วยถ่าย มุมที่ไม่เห็นชัด ประโยคที่พูดน้อยๆ ตอนนี้ก็ยังไม่หายนะ ต้องใช้เวลา สาเหตุที่เป็น เหมือนเป็นไวรัสตัวหนึ่งที่คนติด เหมือนเรามียีนตัวหนึ่งที่รับเชื้อไวรัส กลับจากอเมริกาปุ๊บ ก็เป็นเลย โอกาสหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี บางคน สามถึงหก เดือน ก็ต้องดูกันไป จริงๆก่อนหน้านี้มีหมอดูเรื่องเส้นประสาท แต่เขาทักพ่อ เราก็ภาวนาอย่าให้พ่อเป็นเลย เป็นแทนได้ก็ขอให้เป็นแทน ก็เรียบร้อยเลย เป็นแล้ว